นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีส่งคืนโบราณวัตถุบ้านเชียง ที่พระที่นั่งอิศราวินิจฉัย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ทั้งนี้โบราณวัตถุบ้านเชียงที่ประเทศไทยได้รับคืนจากสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ เป็นเครื่องปั้นและเครื่องมือดินเผาที่ถูกส่งมอบให้นายทหารชาวอเมริกันคนหนึ่ง ที่เคยประจำการณฐานบินอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีในช่วงระหว่างปี 2513 ถึงปี 2522 โบราณวัตถุเหล่านี้มีลวดลายเขียนสีแดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ซึ่งเป็นที่ตั้งรกรากและเป็นสถานที่ฝังศพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุกว่า 3,500 ปี ในจังหวัดอุดรธานี สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 ได้เสนอให้นายโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งที่เขาผู้นี้เป็นผู้ที่ต่อต้านวัคซีนและข้อมูลทางการแพทย์ โดยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้ประกาศเสนอให้โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณ อีกทั้งยังกำกับดูแลหน่วยงานสำคัญ เช่นสำนักงานอาหารและยาหรือ FDA ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อหรือ CDC อีกด้วย การเสนอชื่อเข้ามานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ทำให้ผู้ที่อยู่ในวงการแพทย์และสาธารณสุข หรือแม้แต่สมาชิกพรรครีพับลิกันได้แสดงการต่อต้าน เพราะโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์มีจุดยืนที่ผิดกับหลักทางการแพทย์